หันหน้ามาดู เบเอาค่อยๆหันแบบดาราแม่ลูก ค่อยๆหัน สวัสดีครับ
แต่ว่าจะนี้ใช่ไหม
โอ้น้องไข่ตบปันป่วนมากมาย ได้แว่นตามั่งแต่น้ำยาย ยายหลานไทยเอาแว่นตาให้ โอ้ยใช้แว่นตาจุย เบิ้ลแล้วบุญแล้วขับรถ โอ้ใส่กับใส่กลับด้าน <laughs>
จะมาเว้
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นเอาใส่ตั้งหัวรอบ่ ถาม FC ผมหล่อไหม
ใจ
FC ผมหล่อไหมครับ ถามแล้ว เอาใส่ไหมดูใส่ FC เบิ่งดู ดูน้องไข่โตจะใส่แว่นตาแบบ
โกโก้อยู่
ใส่แล้วหล่อเลยนะคะ ตอนนี้ประท่านได้รอ เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งได้ ใส่ให้ดูนะครับ ใส่แล้วก็จะขับรถหล่อเลยนะครับนะ เบอร์เบอร์ ผมหล่อไหมฮะ เปิดยกล้อ เฮ็ดอีหยัง อย่าสะดือจะมึนเลยท้อน้องไข่โตน่ะ มันเหลียวเห็นหุงอยู่บ่ลูก ผู้ใดพาใส่จังซั่น โอ้รอบนี้ถือทางแล้วถือทางแล้วรอบนี้ โอ
ไม่ได้
้ เวลาบ่เหลียวบ่เห็นหุง <laughs> พี่นายพี่นาย เห็นว่าซั่นว่าเหลียวเห็นอยู่ ผู้ใดเอาให้ลูก ไปละ
ไม่ได้
โอมีรุโย นั่น ของยายน่ะยายซื้อให้ยายเอาให้น่ะลูก
มิว มี
น่ะมันขามันสิหักเลย ขาหักบ่ได้ใส่ได้บัดนี้
ใช่
เออใส่ดีๆมันยังรอเอาใส่ทั้งหัวพร้อม โอ้เท่บ่ ผมหล่อไหมฮะ คิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ดื้อคักเด้น้องไข่โตช่วงนี้ เบอ เอายางเดินแบบแล้ว ยางเดินแบบ อ่ะเดินแบบ เดินไปเราก็เดินมา เดินแบบ
ว่าจะแน่
ยางเดินแบบ ยางเดินแบบเด้อ ยางเดินแบบบ่ได้เรียนเดินแบบแม่ ไปแล้ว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 
บ๊าบ้า
ป๊าป๊า มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ใจแว่นตากลับด้าน
Manu.
เบิ่งแล้วว่าเราสินอนเรากัดขน ผ้าปูที่นอนขนหมอนขน ตุ๊กตาไปสุดท้ายเราก็บ่นอน มาไปแล้วหันหน้ามาดู ไป เอาค่อยๆหันแบบดาราแหม่ลูก ค่อยๆหัน ค่อยๆหันแบบดาราแหม่หันหน้ามาหามาม่าแบบดาราสิ แบบว่าค่อยๆหมุนหันมาแหม่ หันหน้ามาดู
Mew,
<laughs> บักดังแมบเอ้ย <laughs> ตอนคลอดมาใหม่ๆจมูกยางโด่งนะคะ ทุกวันนี้แก้มดึงดังไปหมดแล้ว
Bye bye.
บายบาย